สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวัดสไลด์ทุยกลาง
ใช่ค่ะ
ฐานทรงตัววี
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ ตัด ท้ายขางก็ตัดเลย โชะ เพื่อหา ฐาน สไลด์ลงมาเลย สไลด์ลงมาก่อน ข้างซ้ายก็ไม่มีอะไรก็หวีโน้มไป45องศาแล้วก็ตัดนะลูกค้าไม่สะดวกเห็นหน้าเพราะฉะนั้น เห็นแต่ลูกตาลูกค้าไม่รู้เป็นใคร ตัด45องศาตัด ทีนี้ข้างหน้าเนี่ย เราก็ ตัดไปปลายออก ซิกแซกปลาย พอยคัตติ้งนะ ผมจะตัดเป็นทุยต่ำนะครับ ถ้าทุยกลางมันจะสูงไปนะครับเพราะผมลูกค้ายาวนะ ทีนี้เราจะตัดยังไง ผมจับบิดนะผมบิดไปทางขวานะ บิดทางขวาขวาก็ได้ซ้ายก็ได้นะบิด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  ประมาณนี้นะตัด ซิกแซก ทีนี้เราก็อะไร เราก็สไลด์ให้มันบางทีนี้ สไลด์มันบางนะ สไลด์มันบาง เอาออกไปประมาณ 20% สไลด์ มา มันจะเป็นทรงผมสองชั้นอยู่ใช่ไหมเราก็ ยกดีๆ center ขึ้นมา จับใหญ่ๆเลย ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาใช้หวีด้านถี่แล้ว หวีด้านตะโคนออกมานะ ยกขึ้น สไลด์ออก ยกประมาณ135องศานะ แล้วก็ตัดเลย ทรงเนี้ย มันเป็นทรงที่นาตาลีเกโบวา นางงามจักรวาลปีอะไรจำไม่ได้ <laughs> ตัดไว้ มันเขานาตาลีเขาตัดเป็นสไลด์ทุยกลาง
ค่ะ
ตัววี เดี๋ยวนี้ทรงนี้ก็ดัง ทรงนี้ช่างใหญ่เรียนกับ อาจารย์สิงคโปร์นะ
อืม
ชื่อสถาบัน P Watch Point นะ วันละ20,000เรียนได้2ทรง วันนั้นนะ ก็ได้มาทรงเดียวที่ทำมาหากินนะ คือทรงเนี้ย <laughs> ทรงอื่นๆก็ มาประกอบใช้ได้อยู่นิดหน่อย ได้กรอบทรงไง ใช้เทคนิคการตัดกรอบทรง สไลด์ขึ้นมา ยกขึ้นมาเนี่ย ยกขึ้นมา ตัดเท่าใกล้ลาย ไปปลายนะ พอเรา layer ข้างบนข้างล่างก็บางแล้ว มันบางไหมเนี่ย บาง layer ค่อยๆยก สไลด์ ยกขึ้น สไลด์ พอเรายก135องศามันแทบไม่มีให้สไลด์แล้วแหละ มันบางแล้ว ยกขึ้น เดี๋ยวนิดหน่อย ทุยต่ำก็พอนะอย่าไปถึงทุยกลาง ประมาณนี้ มีความทุยไหม แล้วก็ตัด ประมาณนี้ ตัด ประมาณนี้ หวีผมมาด้านหน้าเลย แล้วก็เหวี่ยงดูเห็นไหมเหวี่ยงมา ด้านหลังเลยหวีลงมาเนี่ยหวีมาด้านหลัง หัวคนจริงจะมีไหล่ จะทำให้เราอาศัยไหล่ในการตรวจสอบกรอบทรงนี่ กรอบทรงแค่นี้ มาด้านข้างนะทีนี้ บีมาด้านข้างเนี่ย ตัดขึ้นมาประมาณนี้ เราอาศัยการโน้มของเส้นผมนะ ตัดขึ้นไปเนี่ย สวยลงมา แล้วก็ลากไปเลย ลากมาด้านหลัง ลูกค้าบอกว่าไม่อยากเอาความยาวออกแต่ช่างใหญ่ก็จะต้องตัด ด้านหลังไปปลายนิดนึงมันบางทีมันวีเกินอ่ะมันแหลมเกินมันหลอมแหลมพวกนี้เห็นไหมเนี่ย ไม่สวย วีลงมาแล้วก็ตัดไปปลายเลยตัดตรงๆเลยนะ ตัดไปตรงๆเลย คนบางแล้วเนี่ย นี่นะครับแต่งผม center ขึ้นมาเลยเนี่ยตรงกลางเนี่ยใหญ่ๆหน่อยนะ เอาผม guideline ข้างหลังที่ตัดแล้วเป็นเกณฑ์ด้วยเนี่ยนะครับ ยกขึ้นมา ยกขึ้น วีเข้าวีออก แทบไม่มีให้ตัด แล้วไหนยกขึ้นมาแล้วอย่าให้เสียฟอร์มเล็มนิดนึงก็ได้ ไล่ไปเลย ยกขึ้นมาเลยหมดเลยเนี่ย ยกขึ้นมาให้หมดเลยส่วน ด้านข้างขวายกขึ้นมา180 องศานะ ยกขึ้นมาเลย ช่างใหญ่เรียนมาหลายสถาบันนะ แต่ช่างใหญ่เอาของแพงๆอ่ะ มาสอนฟรีลงใน YouTube มันเหมือนไม่มีอะไรนะ แต่การเดินทางมันนานมันไกลใช้เงินทุนเยอะ ก็ดูเอาไป เหมือนรถมือสองใครดูได้ ดีโชคดีก็ดีไปรอดไป ตาดีได้ตาร้ายเสีย ตัดผมเหมือนกัน ดูออกก็ออกไม่ออกก็ดูเพื่อความบันเทิงดูมันๆไปนะ เกิน60ไปก็ดูเป็น แฟชั่นนะดูเป็นคลายเครียด อย่าไปอยากเรียนนะ ไม่ต้องโทรมานะผมไม่รับสอนด้วย ให้ดูเฉยๆ ตอนว่างไม่เรียนนะ ตอนที่อายุน้อยไม่เรียน พออายุมากๆหมดเวลาเรียนอยากจะเรียนมันก็ไม่ได้ แล้วก็ตัด พอย ตัดพอย ตัดตรงช่วยด้วยตัดพอยช่วยด้วย ตัวไหนหนาก็ back scissor ไปนิดนึง รู้เองเป็นเองนะ ได้จากการเรียนฝึกฝนมันก็จะ ทำค่อยๆทำ มันบางหมดแล้วนะตรงนี้ปลายบางหมดแล้วเราพยายามสไลด์ให้มันบางใกล้เคียงกับ ตรง center ตรงกลางอะนะ ตรงด้านข้างอะ ตรงนี้เห็นไหม จับมา back scissor ปลายมันกระด้าง ทำให้กระด้างครับถ้าอย่าตัดตรงไอ้ตัวที่แรกตอนเราหา mark จุดอะหรือว่าอะไร หรือว่าเรา หาไกด์อะ หรือผมขึ้นมาเนี่ย หรือซ้อนขึ้นมาเลยนะครับ ยกขึ้นมาเลย ยกขึ้นมาก็ dip จับ back scissor back ถ้า back ไม่เป็นก็ทำอะไร สไลด์ freehand ค่อยๆสไลด์มาเนี่ย ให้ปลายมันบางให้ปลายมันบาง แต่ไม่ต้องบางเยอะนะบางแบบมีน้ำหนัก ค่อยๆทำ ค่อยๆทำ พอมันสไลด์ layer ลงมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่สวยมันหนาไปเราก็ back อีก นะ พอแล้วสวยแล้วเนี่ย สวยแล้วก็พอก็ไปทำ ด้านขวานะครับต่อไป ผมมันฟูนะครับอย่าสวนนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรก็ตัดไป ค่อยๆตัดไป Back scissor back scissor Back scissor เข้าไป ต้องระวังนะปลายผมอ่ะ เพราะมันบางอยู่แล้วเนี่ยเราห้ามตัดแหว่งนะ ฐานทรงต้องต่อเนื่องต้อง connect กันนะ เห็นไหม เห็นมันบิดไหมผมมันบิดไปรังสิตอ่ะช่างใหญ่ก็ลากมาเนี่ยลากมาสะพานใหม่ดอนเมืองเนี่ย ล็อกไว้ เพื่อให้มันตรงไง นะ ถ้าเราหวีเรามาคีบมันช้า ไม่ทันกิน ลงมา ลงมาเลยมา มันก็จะเป็น V V แหลมมากก็ไม่สวย ไม่ V ก็ไม่สวยเอาแบบพอดีพอดีอ่ะ ยก stroke cut เลย ตรงไหนที่มัน ยังไม่กลืน ค่อยๆยกขึ้น stroke cut ยกขึ้น stroke cut เข้าไปนะ คือตัดให้มันกลืนที่สุดอ่ะ คืออย่าให้มันมีขั้นมีข้อ จับ back ตัวไหนมันเป็นขึ้น เป็นข้อแล้วก็จับ back scissor เข้าไป หลีกเลี่ยงการตัดตรงนะ ตัดพยายามตัด deep cutting point cutting ให้มันกลืนเห็นไหมเนี่ยผมมันก็จะเป็นธรรมชาติไม่เป็นขั้นนั่นเอง นะ Point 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 มันหนาแล้วก็ deep นะ จับ back scissor ด้วย Back scissor deep เข้าไปเลย deep deep เข้าไป สไลด์ งดเว้นการใช้ฟันปลาการใช้ใบมีดโกนนะครับงดนะ สำหรับ นักเรียนช่างนะครับที่กำลังเรียนเสริมสวยนะครับรุ่นน้องนะ ให้ตัดด้วยกรรไกรด้ามเดียวฝึกหัดนะ ครับแล้วเราจะมีลูกค้า จะชอบนะตัดผมด้วยกรรไกรด้ามเดียว มันไม่อะไร มันไม่แตกปลายกรรไกรต้องคมนะ กรรไกรก็ต้องเป็นกรรไกรดีมีคุณภาพ นำเข้าจากญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็จะเป็นกรรไกรที่ มีชื่อเสียงแล้วโรงงานผลิตนะเราก็เลือกเอามีหลายแบรนด์ แต่ช่างใหญ่จะใช้แบรนด์ของอัตสึ กับ ซันฟุโซ ฟังชื่อก็ซุซุโซ สไลด์ เดี๋ยวช่างใหญ่ขอเช็คข้างหน้าก่อนนะ ลูกค้าไม่เห็นหน้าเลยก็เลยไม่กล้าส่องไม่กล้าอะไรเลยนะ หลบอย่างเดียว ดูได้แค่ด้านข้างนะครับพี่น้อง ก็ดูเป็นเทคนิคไปดูเป็นแนวทาง ดูเป็นแนวทาง จับเอาวีล็อกไว้แล้วตัด ดึงให้มันเท่ากัน ข้างซ้ายยาวกว่าใช่ไหมแล้วก็ back scissor ไปนิดนึง ใจเย็นๆนะแรกๆอาจจะตัด ราคาถูกหน่อย150 250 350นะ ก็ตัดไปนะฝึกวิทยายุทธแล้วก็อย่าลืมเรียนด้วย ไปเรียนกับอาจารย์เก่งๆอ่ะเรียนเลย วันละหมื่นสองหมื่นเรียนไปเลย เราได้ไปประกาศนียบัตร diploma ได้การอบรมจากครูบาอาจารย์ระดับต่างประเทศหรือระดับเก่งๆกว่าที่อาจารย์เขาจะเก่งเขาก็ไปเรียนมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้น เขาเรียกว่าให้โอกาสตัวเอง ไม่มีใครมาให้โอกาสเรานะเราต้องหาเองนะ ช่างใหญ่ก็ให้โอกาสตัวเองหาเอง ไม่มีใครมาบอกด้วยว่าต้องไปเรียนที่นั่นที่นี่เรียนเยอะๆไม่มีนะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะส่งเรียนแค่ระดับอะไรเบสิกพื้นฐาน6 เดือน8 เดือนนะ แต่เราก็ต้องเรียนเรื่อยๆเทคนิคมันใหม่ๆมันเยอะ รู้สึกเป็นไงบ้างครับหลังจากตัดเสร็จแล้ว
ได้ทรงดีค่ะ
ฮะ
ได้ทรงดี
ได้ทรงมองเห็นทรงแล้วเหรอ
ได้ทรงเป็นทรง <laughs> แค่เป่าๆก็รู้แล้วค่ะ
ก็เป่าๆก็รู้ใช่ไหมไม่ต้องใดก็สวยไงคอนเซ็ปต์มันใช่เลย ดู รูปทรง
โอเคค่ะ
เห็นไหม
ค่ะอืมอืม
อันนี้ก็เป่า นี่ก็เป่าแห้ง
นี่คุยใช่ไหมคะ
ทุยทุยทุยต่ำๆ
อ๋อ
ทุยอยู่นี่ไม่ใช่ทุยอยู่นี่
อ๋อได้ค่ะ
ทุยอยู่ต่ำๆได้แม่งหนักกว่าเก่าเสียหนักกว่าเก่าอยู่เพราะฉะนั้นก็ทำให้
โอเค
มันลื่นมันเสียน้อยหน่อยก็ผมด่างเลยเส้นผมก็เหมือนกับผ้าครับที่ผ้ามันยับใช่ไหมถ้าเราเอาไปรีดกับเตารีดแบบ ร้อนๆเนี่ย ผมมันจะกรอบไงมันจะแห้งแล้วมันไม่เรียบด้วยนะ เส้นผมก็เหมือนกันกับผ้าเลย เดี๋ยวไปดูตอนจบเลยนะผมไม่ให้ดูนะครับวิธีการไดไปดูตอนจบตอนไดเสร็จเลยนะ ก็เดี๋ยวจะตัดผม ทรงนี้และทรงอื่นๆจองคิวล่วงหน้าเข้ามานะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-548-3999 Line @ sign นำหน้านะ KMSEM อ่านว่าเกษมชื่อช่างใหญ่นั่นเอง ร้านตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 เขตสายไหมนะครับกทม สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะเดี๋ยวจะมาตัดผมต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับช่างใหญ่ตัดผม 1,000 บาทต่อหนึ่งทรงนะ บอกต่อๆกันด้วยนะครับบางท่านก็นึกว่าช่างใหญ่ตัดฟรีรับนางแบบผมไม่เคยประกาศนะ ประกาศรับนางแบบไม่เคยพูดนะ ก็เป็นต้องจะบอกว่า ขออนุญาตลูกค้าขอความอนุเคราะห์ ถ่ายคลิปวิดีโอนะเพราะว่าช่างใหญ่ต้องใช้หัวหุ่นจริงอะในการตัดผมสอนนักเรียนนะ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับพี่ครับ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยบาย
โอนค่ะ
จ้าจ้าจ้า